ถ้าหากเราพบปัญหาเชื้อราขึ้นในห้องที่ติดแอร์ เราจะทำยังไงดี การที่มีเชื้อราขึ้นในห้องปรับอากาศ เกิดจากปัญหาที่ในห้องปรับอากาศนั้นมีความชื้นสัมผัสสูง การที่อากาศมีความชื้นสูงเนี่ยเกิดจากการที่เราทำให้อากาศเย็นลงครับ อากาศเนี่ยพอเย็นลงแล้วเนี่ยถึงจะมีปริมาณไอน้ำในอากาศเท่าเดิม เปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสจะสูงขึ้น เมื่อเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสใกล้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอน้ำก็จะเริ่มกลั่นตัวเป็นหยดน้ำอยู่ตามพื้นผิวต่างๆภายในห้องปรับอากาศ เช่นตามฝ้าเพดาน ตามผนัง ตามวัสดุต่างๆ เมื่อเกิดไอน้ำจับตัวตามพื้นพื้นผิววัสดุพวกนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาเชื้อราตามมา สังเกตได้ว่าจุดที่มักจะมีเชื้อราขึ้นเนี่ยมักจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับหัวจ่ายลมเย็น เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยอากาศจะมีความเย็นทำให้พื้นผิวบริเวณนั้นเนี่ยมีความเย็นกว่าส่วนอื่น เมื่อสัมผัสกับอากาศที่มีความชื้นสูงเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะมีการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำบนพื้นผิวตรงนั้น อีกจุดหนึ่งที่จะเกิดบ่อยก็คือพวกฝ้าเพดานยิปซัมที่โดนสัมผัสด้วยลมเย็นจากหัวจ่ายแอร์หรือเครื่องปรับอากาศเป่าโดนโดยตรง ในพื้นที่ที่มีความสำคัญสูง เช่นในห้องที่ต้องการความสะอาดมากๆ เช่นห้องพยาบาลในห้องในโรงพยาบาล ห้องผ่าตัด ห้อง ไอ ซี ยู ห้องพักฟื้นผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ การมีเชื้อราเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยอย่างมาก อีกกลุ่มหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความชื้นในในในพื้นที่ปรับอากาศก็คือพวกในอุตสาหกรรมนะเช่นในอุตสาหกรรมยาในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือในกระบวนการผลิตที่ต้องการการควบคุมความชื้นที่แม่นยำ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยถ้ามีความจำเป็นที่ต้องควบคุมความชื้น อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเพิ่มช่วยนะครับ แต่ว่าการติดตั้งอุปกรณ์ลดความชื้นโดยตรงที่เรียกว่า dehumidifier เนี่ยมักจะไม่ได้ผล การออกแบบระบบปรับอากาศที่ถูกต้องจะเป็นเป็นตัวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ อันดับแรกเลยคือเราต้องควบคุมการเติมความชื้นเข้ามาในพื้นที่ปรับอากาศ คือเราต้องควบคุมที่การเติม outdoor air หรือเราต้องมีเครื่อง outdoor air unit ที่รีดความชื้นออกให้หมดก่อนที่จะจ่าย outdoor air ตัวนี้เข้ามาในระบบปรับอากาศ แล้วก็การเติม outdoor air มาเข้ามาเนี่ยจะต้องมากกว่าอากาศที่เราระบายออกไปหรือ exhaust air เพื่อให้พื้นที่ปรับอากาศของเราเนี่ยมีความดันเป็นบวกตลอดเวลาไม่ให้มีการแทรกซึมของความชื้นเข้ามาในช่องทางอื่นๆ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะแก้ปัญหาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการควบคุมความชื้นในพื้นที่ปรับอากาศ อากาศของประเทศไทยเรามีลักษณะที่มีความร้อนชื้นอยู่แล้วก็คือว่าในโดยเฉพาะในฤดูร้อนอย่างว่าช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศมีความร้อนแล้วก็มีความชื้นในอากาศสูง เมื่อเราทำความเย็นให้กับอากาศ ก็จะทำให้อากาศเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมผัสสูงขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิด condensation บนพื้นผิวต่างๆได้โดยง่าย ดังนั้นในช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาเชื้อรา แล้วก็เกิด condense ภายในพื้นที่ปรับอากาศเนี่ยค่อนข้างจะมาก หลักการที่สำคัญของการควบคุมความชื้นในห้องปรับอากาศคือต้องปิดห้องให้มิดชิดอย่าให้มี ลมร้อนชื้นเนี่ยรั่วเข้ามาได้ อันที่สองคือสร้าง positive pressure คือการเติมอากาศให้มากกว่าระบายอากาศออก แล้วทำให้ห้อง อมีความดันเป็นบวกตลอดเวลา อันที่สามอากาศที่เติมเข้ามาเนี่ยต้องได้รับการกำจัดความชื้นออกไปให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าความชื้นภายในห้องเสียก่อนที่จะเติมเข้ามา โดยการติดตั้ง Fresh Air Unit หรือ Outdoor Air Unit เพื่อทำการกำจัดความชื้นออกจากอากาศที่จะเติมเข้ามาเสียก่อน ปัญหาความชื้นที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการ โดยการที่ไปปรับอุณหภูมิน้ำเย็นในระบบปรับอากาศให้สูงขึ้นจนไม่จนทำให้ระบบปรับอากาศมีความสามารถในการกำจัดความชื้นลดน้อยลงอย่างมาก อุณหภูมิน้ำเย็นในระบบปรับอากาศที่ตั้ง เอาไว้ตอนออกแบบเนี่ยมักจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด องศาเซลเซียส แต่การตั้งอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยสามารถลดการใช้พลังงานได้ จึงทำให้ในอาคารต่างๆเนี่ยปรับอุณหภูมิน้ำเย็นให้สูงขึ้น แต่การปรับให้อุณหภูมิน้ำเย็นสูงขึ้นเนี่ยมันมีผลเสียที่ตามมาอีกอันหนึ่งคือทำให้ คอยล์เย็นของเครื่องปรับอากาศเนี่ยมีความสามารถในการกำจัดความชื้นลดลง ถ้าหากเราตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นสูงมากเกินไป ก็จะทำให้เราไม่สามารถกำจัดความชื้นออกจากอากาศได้เลย ประกอบกับปัญหาที่เรามีความชื้นกับความร้อนสูงในอากาศที่เข้ามาจากภายนอก เมื่อคอยล์เย็นภายในเราไม่สามารถกำจัดความชื้นได้เนี่ยเมื่อเราเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาก็ยิ่งเป็นการเพิ่มเติมความชื้นให้กับ ห้องปรับอากาศ แล้วก็ทำให้ความชื้นสัมผัสในห้องปรับอากาศสูงขึ้น เมื่อความชื้นสัมผัสในห้องปรับอากาศสูงขึ้น ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่ทำให้เกิด condensation บนพื้นผิวต่างๆ แล้วก็เกิดปัญหาเชื้อราตามมา